สวัสดีครับผมแท็กซี่ เอ อี ซี นะครับผม วันนี้นะครับผม กำลังพา อ่า อ่ากำลังพาทุกท่านมาที่ ปรางกู่สวนแตงนะครับ อำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์นะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม วันนี้ผมพาเข้ามา เที่ยวชมนะครับ ก็ มีความร่มรื่นอยู่พอสมควรนะครับ ต้นไม้อาจจะ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม พอดีผมก็มาส่งผู้โดยสารที่ อำเภอนาเชือกนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็เลย ลัดเลาะ ไปตาม ที่ต่างๆบริเวณใกล้เคียงนะครับผม ประวัติเป็นยังไงก็สามารถเสิร์ชหาได้นะครับ ตอนนี้กำลังพาท่าน เข้าไปชม โบราณสถานนะครับ เป็นหินเป็น ศิลา มีอยู่สาม ปรางนะครับผม ปรางปราปราสาทกู่สวนแตงบ้านดงยางตำบลกู่สวนแตงอำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นโบราณสถานในศาสนาฮินดูนะครับก่อสร้างที่ ตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงนะครับศิลปะขอมแบบนครวัด อายุราวพุทธศตวรรษพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ดประกอบไปด้วย ปราสาทสามหลังนะครับผม แล้วบรรณาลัยสองหลังคูน้ำล้อมรอบนะครับเออคร่าวๆนะครับ อ๋อจะไป อ่ะมาต่อกันใหม่นะครับผมพอดีสายเข้านะครับผม พอดีลูกค้าโทรมาจากนครศรีธรรมราช ก็เดี๋ยวผมพาชมต่อนะครับ พาเดินครับพาเดิน เอาเอาปราสาทแรกก่อนแล้วกันครับผม ปราสาทแรก นี่นะครับ โอ้ยมีนกอ่า นะครับ มืดมิดนะครับ นกบินออกไปแล้ว ก็จะมี น่าจะเป็นไม้นะครับ ออกไปนะครับ ไปปราสาทที่สองนะครับ นี่ก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่า ตอนนี้ ไม่มีหลังคาไม่มี นี่น่าจะ ไว้ ปักอะไรสักอย่างปักธงหรือปักอะไรสักอย่างนะครับ บริเวณด้านนอกก็จะมี ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังนะครับผม ก็จะมี พวกวัวนะครับผมมากินเล็มหญ้าอยู่ด้านหลังนะครับผม ก็ถ้าใครมาแถว นี้หรือว่าผ่านไปทางพุทธไทยสงฆ์ ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายจุดนะครับที่น่าไปนะครับ สายเข้าอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวสักครู่ อ่าต่อนะครับสายเข้านะครับผม ผมปิดเสียงไว้นะครับโอ้ นกกระพือปีกนะครับเว้ย อ่านี่ครับ ก็ห้องโล่งๆนะครับ ความสูง ก็ สามารถแวะ มาเที่ยวมาชมได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตาม แท็กซี่ เอ ซี นะครับผมบริการแท็กซี่ ทั่วไทยนะครับ ขอบคุณครับ